ในส่วนของการเดินทางขึ้นดอยม่อนเงาะนะคะ ดิมแนะนำเลยว่าควรมีรถส่วนตัวนะคะ เพราะเดินทางค่อนข้างที่จะลำบากและมันสูงชันมาก ดิมก็เลยติดต่อกับทางเจ้าของพักอะค่ะว่าเราจะมีการเช่ารถให้คนมารับที่ตัวเมืองค่ะ เป็นเที่ยวละ 600 บาทของดิมเนี่ยคือเหมาเลยทั้งหมด 2 คน 600 แต่คือคุ้มมากเลยนะทุกคนเพราะทางอะมันชันแบบน่ากลัวมากแต่น้องเขาขับดีมากเลยค่ะ น้องที่มารับเราที่ตัวเมืองเนี่ยคือคุ้มจริงๆ 600 บาทเนี่ย
สุดยอดมากค่ะทุกคน adventure กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สาหัส ถึงแล้วเหรอคะ
ยัง
อ๋อ เขาถามถึงแล้วเหรอยัง
นี่แหละเมื่อกี้ก็ติดแบบนี้แหละถึงลงไปช้า
อ๋อ อ๋อคือเขาติดตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอคะ โอ้สุดยอด ไอ เป็นไงคะ ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจมากทุกคน สุดยอด ประสบการณ์ค่ะ
อันนี้ขึ้นมาจุดชมวิว
อ๋อจุดชมวิว เห็นเขาบอกเขาจะพามาตอนเย็น
ถือว่าคุ้มมากนะคะทุกคนเพราะว่าทางมันแบบ มันสูงมากมันชันมากแล้วน้องขับรถดีมากแบบ ปกติอะ มันจะเมารถแล้วอะแต่คือนี่ไม่เมารถเลยคือน้องเขาขับดีจริงๆค่ะเขาชินเส้นทางด้วยก็ถ้าขับขึ้นมากันก็ระวังทางหน่อยนะคะเพราะว่าทางมันชันจริงๆ ไม่ค่อยตื่นเต้นเลยค่ะทุกคนคือมันสวยจนแบบไม่รู้จะอธิบายยังไงค่ะต้องมาดูของจริงกันนะทุกคนมันสวยมากประทับใจมากเลยค่ะ จูเลียแคมป์ม่อนเงาะ สุดยอด นี่ขนาดอยู่ยังไม่ถึง10 นาที โอ้ยที่พัก มาถึงแล้วค่ะทุกคน ขึ้นมาไอ ให้ไหว <laughs> ทุกคนดู มีคนงงเง
จะบอกความจริงๆแกมันก้าวไม่ได้ Happy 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 ก็คือที่พักหลักร้อย วิวหลักสิบร้อยล้าน เลิศ เลิศมาก ตื่นดื้อ ถึงแล้วเจ้า เพื่อนยังอยู่ตรงนู้นค่ะ ทุกคนดูตื่นเช้ามา เราได้เจอกับสิ่งนี้ OMG Oh my god ค่ะ Happy Happy together Happy together
จะถ่ายรูป
Happy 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 together yeah yeah yeah
เฮ้ยมีดอกไม้ตรงนี้ด้วย
โอ้ยเดี๋ยวเราจะ ทุกคนคะ เราจะร่วมเปิดเต็นท์ไปพร้อมกัน ดาดาดีดา ดาดาดีดาดีดา ดาดาดีดาดีดาดีดา
มันติดผ้า
นี่จะให้ดูค่ะ
เจอกับเตียงอ่ะ
ไอเราคิดดูนะ ตื่นเช้ามา ไอ หันหน้ามาไอหันหน้ามา happy มากทุกคน
ฝั่งนี้
คือดีมากเลยอ่ะ คือเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องกลับมาอีกรอบ กลับมาอีก10 รอบก็ไม่เบื่อ เฮ้ยมันแบบ ไม่รู้จะพูดยังไง energy อยู่ข้างในมันล้นออกมาทุกคนที่ทุกคนเห็นอาการอะคือมันไม่ได้เวอร์นะ แต่แบบ จะเวอร์ก็ได้อะแต่แบบเฮ้ยมัน happy อะ
มึงกูก็ happy แต่กูไม่ได้ขนาดนั้น
เอาเหรอ คนเราไม่เหมือนกัน
มึงเยอะมึงเยอะ
คนเยอะอะโทษที
เปล่าเปล่ากูเจ็บเพราะหัวเข่า
ดี บ้านของเราคืนนี้ค่ะทุกคน Sexy baby
อ๋อ
boy ฮะบอกให้หยุดพูดแบบนี้
ทำยังไงดีอะ
พุ่งเข้าไป กินคนไหม
พุ่งเข้าไป
ไม่อย่างเงี้ย อุ้ย ชื่อ นั่ง อุ้ยน่ารักจังเลย
เป็นแฝดหรือเปล่า
ใช่ Follow me come back to me ไม่ต้องโหดขนาดนี้ เวลาจะถ่ายนะคะ ต้อง smile ด้วยค่ะ smile
ขอ
สวัสดีค่ะ น้องไม่คุย สวัสดีค่ะ
แม่มือพี่ดีมานอนที่นี่เหรอ
อุ้ย ใช่ค่ะ อุ้ยจำเก่งมากเลยอ่ะ
จำ ยังจำชื่อน้องไม่ได้
อุ้ยเดี๋ยวพี่ขอจำก่อนชื่อทีละคนก่อน คนนี้ชื่ออะไรคะ
เอวา
เอ
เอวา
วา คนนี้คะ
กาตัง
กาจัง
อุ้ยกาจังเนี่ยคะ
กาตัง
กาตังของขวัญอุ้ยชื่อน่ารักมากเลย
อ๋อเอวากาตัง
เอวากาตังของ
น่าจะหนุกมาก
อ่ะถ่ายหน่อยอ่ะ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่จ้าถ่ายอยู่จ้าถ่ายอยู่จ้า
ถ่ายแล้วยิ้มแล้ว อ่ะยิ้มเร็ว
จ้าถ่ายวิดีโออุ้ยนี่มีน้องด้วยถ่ายน้องด้วยอะ
ตรงไหนดีคะถ่ายตรงไหนกันดี ตรงนี้เราจะยืนได้กันหมดเหรอพี่ว่ามันจะเต็มนะ แค่ตัวพี่ก็เต็มแล้ว ไอ้น้อยหายข้างในแต่ดูตัวดิ ฉันว่าฉันเข้าไปฉันบังน้องแน่ ต่อเล็บเลยอะต่อเล็บเลย อะต่อเล็บเลยอะทองขวัญด้วย อะต่อเล็บแล้ว เก่งกันจังเลยอะถ่ายรูปกับพี่ดิมหน่อย หนึ่
หนึ่งสอง
งสองสาม เป็นสาวแล้ว
หลายรูปเลย <laughs> อีกคนนึงหลับไปละ
อุ้ยเดี๋ยวพี่ ไอ้เขาหลับแล้วเหรอหลับเลย
พี่มานอนที่นี่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อยู่กระโจมไหนเหรอ
ให้ทายอุ้ย
กระจมสอง
จะแกล้งน้องซะหน่อยที่อยู่กับโซมสองค่ะ
หนูรู้แล้วกระโจมหนึ่ง
หนึ่งอยู่ไหน
เนี่ย
เอ้าไม่ใช่บ้านพี่พี่อยู่กระโจมนู่นกระโจมสอง
เอ้า
ไม่เป็นไร
ไหนอวดน้องสิอวดน้องอันนี้ชื่ออะไรน้องมีชื่อไหมน้องมีชื่อไหม
อันนี้น้องชื่ออะไรเนี่ยอุ้ยน้องแต่ละคนมีชื่อไหมเนี่ยตุ๊กตา อุ้ยคนนี้หลับแล้วเหรอ
ตุ๊กตาของหนูชื่อลิซ่า
ลิซ่า
อุ้ยลิซ่าแบล็คพิงค์ปะคะ
ใช่
อุ้ย
อ้าวน้องรู้จัก
รู้จักเหรอ
น้องรู้จัก
อุ้ยเต้นเป็นไหม
หนูเคยฟัง
อุ้ยเก่งมากเลยค่ะแล้วคนนี้ชื่ออะไรคะ
เคยฟังน้องเคยฟัง
หนูชอบแบ็คพิงค์
อุ้ยชอบคนไหนคะชอบคนไหน
หนูชอบทุกคนเลย
หนูชอบลิซ่า ชอบลิซ่า
หนูชอบแบ็คพิงค์ทุกคนเลยเพราะว่าลิซ่าเขาพูดภาษาไทยได้
พี่ลิ อุ้ยชอบทุกคน
อ๋อ
อ๋อพูดภาษาไทยได้แล้วหนูล่ะคะอันนี้ชื่ออะไร คนนี้เขาชื่ออะไรคะ
กระตัง
กระตังไม่ใช่หมายถึงว่านี่น้องคนนี้
นี่ตัวนี้
ตัวนี้ อุ้ยพี่ไม่เหงาแล้วพี่มีเพื่อนแล้ว น่ารักกันมากเลย
ไหนแล้วพี่จะสวยเลยไหมอ่ะ
พี่ไอจะสวยเลย
สวย
ไหนไหนไหนทำผมตรงไหน
อุ้ย
นี่ไงดอก
ขอบคุณค่ะ
น่ารักจัง
ใส่ตรงนี้นะ
ทำผมอาศัย นี่ค่ะอุ้ยทำผมให้พี่ดีมขอบคุณค่ะ
หัวใจ นี่ฮะ
มินิฮาร์ท
ดอกไม้หัวใจ
แล้วอย่างนี้แปลว่าอะไรคะ
แม่หนูเคยสอนตรง
แล้วอย่างนี้แปลว่าอะไร
I love you
อุ้ยเก่งมา
I love you แปลว่าอะไร
ก I love you แปลว่า
I love you แต่กูเก่งมือ
คืออะไร
อันนี้ก็หัวใจ
พี่ดีก็เกมบู พี่ไอ
ทุกคนจัง
หนูไอนะคะ
อยากรักทุกคนจังเลย
หนูเป็นเด็กน่ารัก มากเลย
นี่ยักษ์กำลังจับ
<laughs>
กำลังก็ไปหาอันนั้นสิจำได้ไหมมันไปใกล้ๆหมาเนาะเจอฮะตรงไหนดี
ไหนดีคะตรงข้างหน้าไหมข้างหน้าจะสวยกว่าไหม
ตรงไหนหรอ
ตรงไหนได้บ้างตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ดีกว่า
อ้าวเหรอ <laughs> เสื้อพี่ดีอุ้ยน่ารักขอบคุณค่ะ ดูน้องเห็นเสื้อเป็นรัวดอกไม้มาใส่
หมูกระทะค่ะ
แม่ค้าแม่ค้าไหนพี่ดิมสั่งชุดหนึ่งค่ะกี่โมงดีคะ
6 โมงค่ะ
<laughs> 6 โมง
6 โมงเย็นค่ะ
6 โมงเย็นเหรอคะไหนพี่ดิมขอสั่งตอน6 โมงเย็นนะคะ
กดเลขใกล้เลยค่ะเอากี่โมงคะ
ค่ะ อ่ะ6 โมงค่ะอ่ะเลขไปไหนดีนะ อ่ะพี่เอาเลขนี้ค่ะ
โอเคค่ะ6 โมงนะคะ
ได้เลยอ่ะล้างมือก่อนอ่ะก่อนให้พี่ดิมหน่อยค่ะ
กดนิดนึง
อุ้ยขอบคุณค่ะพี่ไอไปเอาแล้วพี่ไอไปเอาแล้ว
หนูกดให้บ้าง
เหนียวไหมอ่ะ
ไม่เหนียวไม่เหนียว
เหนียวไหม กดให้พี่ไอ้กดให้พี่ไอ้ด้วย
เรามา ทำความสะอาดใบหน้าท่ามกลางวิวหลักล้าน
ขอตัวมานั่งสูดอากาศดีๆบนดอยม่อนเงาะนี้ก่อนนะคะ คืออยากจะสูดให้เต็มปอดเลยค่ะ อากาศดีมาก วิวสวยมาก แนะนำนะคะว่าที่นี่มันดีจริงๆค่ะทุกคน
ทุกคน หมูกระทะ ชุดละ400อากาศดีอารมณ์ดี
อ๋อมันเป็นชุดนี้
ใช่
มีกุ้งเก็บอาการ
ยั่วๆมากแม่400ของพวกเรา ท่ามกลางวิว Oh my god หมูกระทะ
มันควรจะเป็นซีรีส์ที่ มึงต้องไอ้นี่หมู
โม อ๋อเหรอไม่ต้องกลัวปล่อยให้มันเดือดไม่เป็นไร ไม่เหมือนไปร้านหมูกระทะที่เขาที่น้ำก่อน
อ๋อเออ
ใครผิดใครถูก ตาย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 เขาต้องทำยังไงบ้างบอกหน่อย ฉันหาท่าไม่เกี่ยว
ไม่มันร้อนแล้วไง
เสียฉันอยากดูคลิปเมื่อกี้
มันแบบกระทะมันร้อนอยู่แล้วไง
ฉันอยากดูคลิปเมื่อกี้ คือตายหมู่แล้วดูทั้งคู่อะ เงยงามากเลยเมื่อกี้
มีใครรีบพอเราปะ
เอ้ยทุกคนเราต้องไม่ลืม เธอก็ไม่สนใจ
แล้วกูต้องยังไง
เพื่อนต้องทำอย่างนี้เพื่อ แต่อีพีนพัง เอ้ยอย่าฉันไปล้างน้ำก่อน
เอาขวดใหญ่มากินให้หมดนะขี้เกียจแบกกลับ ขวดเล็กก็เก็บไว้ เขาให้ผักมาหลากหลายชนิดพันธุ์มากเพื่อน
ไงเราก็ เราลืมขอแก้วเขาว่ะ
แก้วที่มึงเอาทิ้งไปอ่ะมันสามารถเอามาเป็นแก้วได้นะ
ใครทิ้ง
มึงทิ้งลงไปในถังขยะปะ
เออ
ก็สองแก้วนั้นอ่ะ
เอออย่าหยิบก็ได้อย่าไปล้างให้ ฉันว่าฉันเปิดซิงง่ายกว่าปะ
หรือว่าขอแก้วเขา
เออขอแก้วเขาดีกว่า เขาจะมีแก้วให้ปะ โอ๊ยปวดเข่าว่ะ ขอแก้วก่อนนะ เออ อากาศเย็นมาก อากาศเย็นมาก เดี๋ยวมาเอาแก้ว โอ๊ย ดูเพื่อนเราค่ะ ฮะ
ขำท่าในคลิป กูนั่งขำคนเดียวเมื่อกี้เนี่ย
อร่อย หมูอร่อย น้ำจิ้มอร่อย อ่ะให้เพื่อนเพื่อนกินเลย อร่อยอะยัง
อืม
อร่อยเนาะ
อืม
อืม
อืมนิ่มเดียว
อืม นุ่มแล้วก็อร่อย แล้วก็กินคู่กับ ท่ามกลางบรรยากาศ เลิศมากทุกคน
หัวใจ ไม่มีค่า ไม่เคยคิดโทษเธอ
แล้วหลังจากกินหมูกระทะเสร็จเราก็ไปอาบน้ำ แล้วก็มาคุมโปงมาเพราะว่า4 ทุ่มอีกแค่ประมาณ4 นาทีจะ4 ทุ่มเขาจะปิดไฟดับหมดเลย แบบมืดตื้อเลย เราก็จะใช้ชีวิตอยู่ อย่างนี้นะคะ ปิดบังคิ้ว
ก็รู้ว่าเพื่อนไม่มีคิวว่าถ่ายจัง
อ่ะได้ได้ได้ ได้ได้ไม่ทัน เซ็กซี่อ่ะ นี่ ตื่นเช้ามาเราจะมาดูกันนะคะ
ไม่ต้องเอากูไปลงนะ ตัดกูออกไป
ไม่ตัดยิ่งชอบเลยยิ่งเงี้ย ก็ ไม่เท่าไหร่ ปิดไฟหมดแล้วดูนะ มืดเถอะ มืดเถอะ แต่เราอุตส่าห์เปิดแฟลชค่ะมืดไม่เห็นนะพวกเราเลย